ค่ะดิฉันนางสาววริศรา นาสินส่งวันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์การสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงค่ะ จากสถานการณ์โรคระบาดนะคะ จากชุมชนของเรา จะมีในห้องน้ำยุงจะมาแพร่เชื้อออกโรคมาลาเรียโรคเท้าช้างดิฉันคิดหาวิธีทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงสมุนไพรจากชุมชนของเรานะคะ เพื่อลดการ จ่ายในชุมชนของเราค่ะ สำหรับวัสดุและอุปกรณ์ 1 มีด 2 เขียง 3 แอลกอฮอล์ 4 การบูน 5 ตะไคร้หอม 6 ขวดพลาสติกบรรจุ 7 กระปุกค่ะ วิธีการทำนะคะ 1 เอาตะไคร้หอมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 2 นำแอลกอฮอล์มาเติมใส่ค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้ครบ 7 วัน 3 พอครบ 7 วันแล้วให้เอาการบูรลงไป 4 เอาขวดที่เราซื้อมานะคะ เอามาใส่ค่ะ หลังจากเราทำเสร็จขั้นตอนหมดครบถึง 7 วันแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ หอมมากเลยค่ะ สรรพคุณนะคะสำหรับสเปรย์ตะไคร้หอม 1 ปรับอากาศได้ 2 เป็นการไล่ยุง 3 เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ดิฉันนางสาววิศรา นาทินส่งขอจบการรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์สเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย